ตะวันฉายชื่อนี้ไม่ใช่นักมวยสุดฮอตที่หลายๆคนรู้จัก แต่เจ้าตะวันฉายตัวนี้เป็นเจ้าควายไทย ที่ถูกตั้งชื่อตามชื่อของนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้ นอกจากจะชื่อเดียวกับยอดมวยแห่งยุคแล้ว เจ้าควายตัวนี้ยังถูกพูดถึงจนกลายเป็นฟีเวอร์แห่งยุคไปด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะวงการคนรักควายงาม เขาว่ากันว่าตะวันฉายเป็นควายไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทย คือมีมูลค่าสูงกว่า 20 ล้านบาท เรียกได้ว่าราคาแพงพอๆกับซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว แล้วอะไรทำให้เจ้าควายยักษ์ตัวนี้มีราคาแพงได้ถึงขนาดนี้ มาลองตามรอยเจ้าควายสุดฮอตตัวนี้กันได้เลย เจ้าตะวันฉายเป็นควายยักษ์สัญชาติไทยแท้แท้จากชัยชนะฟาร์ม ที่ตั้งอยู่บ้านห้วยลึก ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ส่วนที่คนในวงการควายไทยต่างรู้จักเป็นอย่างดี เพราะเขามีลักษณะรูปงามสูงดำและ handsome สุดๆ ถือว่าเป็นควายยักษ์คุณภาพแบบหาตัวจับยากเลยทีเดียว แถมยังเหมาะทุกประการกับการทำหน้าที่เป็นพ่อพันธุ์ เลยทำให้มีคนแวะเวียนไปชมความรูปหล่อให้เห็นคึกคักอยู่ตลอดที่ฟาร์ม แถมเจ้าตะวันฉายยังเดินสายประกวดมาแล้วเกือบทั่วประเทศ แน่นอนว่ากวาดแชมป์มานับครั้งไม่ถ้วน คือมีดีกรีแชมป์การประกวดควายแห่งชาติ ตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมา ยกเว้นอยู่ปีเดียวที่ไม่ได้รางวัลที่ผ่านมาคือปี 64 เพราะเป็นช่วงโควิดระบาดพอดี เลยไม่มีการจัดการประกวดจนมาถึงปี 65 เจ้าตะวันฉายก็ได้กลับมาประกวดควายแห่งชาติอีกครั้ง แล้วก็คว้าที่หนึ่งมาครองอีกตามเคย หลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงประกวดอีกเลย เพราะฟันขึ้นเกิน 3 คู่แล้วไม่เข้าเกณฑ์การประกวด คนเป็นเจ้าของเจ้าควายตัวนี้อย่างยศพนธ์ ครุฑจันทรา เลยผันตัวไปเป็นพ่อพันธุ์ควายยักษ์แบบเต็มตัวแทน และถึงแม้ว่าจะมีคนมาให้ค่าตัวเจ้าตะวันฉายสูงกว่า 20 ล้าน เพื่อให้เจ้าของยอมปล่อยมือ เขาก็ไม่ยอมขาย เพราะตั้งใจจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไป นอกจากความฮอตเรื่องค่าตัวสูงถึง 20 ล้านแล้ว หลังจากที่ผันตัวมาเป็นพ่อพันธุ์ ก็มีคนแห่จองลูกๆของเจ้าตะวันฉายทั้งหมด จนราคาพุ่งถึงหลักล้านเลยทีเดียว ถ้าเป็นการผสมระหว่างเจ้าตะวันฉายกับแม่พันธุ์ทั่วไป ราคาซื้อขายจะเริ่มต้นที่ 150,000 บาท แต่ถ้าเป็นลูกๆตะวันฉายกับแม่พันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาแล้ว ราคาจะเริ่มตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป ส่วนถ้าเป็นลูกตะวันฉายกับแม่ฟ้าหยาด ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์หลักของฟาร์ม จะมีค่าตัวพุ่งสูงถึงหลักล้าน ทางเจ้าของชัยชนะฟาร์ม ควายงามแห่งเมืองย่าโม เจ้าของควายงามนี้บอกไว้ว่า ตอนนี้การเลี้ยงควายสวยงามกำลังได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่เลี้ยงวัวม้า และไก่ชนหลายคนเริ่มหันมาเลี้ยงควายสวยงาม เพิ่มจากสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงอยู่แล้ว เลยทำให้การพัฒนาสายพันธุ์ควายในประเทศไทยมีความคึกคักมากๆ จนหลายคนอยากให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมให้กลายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับมาคิดต่อยอดก่อนว่า จะทำยังไงให้การเลี้ยงควายสวยงามมีการพัฒนาให้อาชีพนี้ยั่งยืน ไม่ให้เป็นแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้น เพราะการพัฒนาพันธุ์ควายงามถือเป็นการเพิ่มมูลค่าควายไทยได้ดีมาก ส่วนใครที่อยากยลโฉมความหล่อเหลาของเจ้าตะวันฉาย สามารถติดต่อขอเข้าชมได้ที่ชัยชนะฟาร์มกันได้เลย